สวัสดีค่ะ เรามาต่อเนื่องแหวนผู้ชายจากรอบที่ผ่านมาเนอะรอบที่แล้วเราได้แหวนชายที่มีลักษณะเป็นแหวนชูบ้าง แบบเก๋ๆบ้างล่ะใส่ติดนิ้วทุกวันนะคะ รอบนี้เรามา continue แต่ว่าจะเป็นแบบ grand เลย รับรองว่าจุใจแน่นอนค่ะ ทั้งหมดมีด้วยกัน เจ็ด รายการสำหรับวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ รอบนี้ไอรินจะไต่ระดับราคาขึ้นแล้วกันนะคะ แบบแต่ละแบบคือสวยสวยหมด รับประกันเลยว่าพี่ๆเห็นแล้วต้องว้าวแล้วงานของเราอ่ะถึงแม้จะเป็นงานมือสองแต่คุณภาพสูงนะจ๊ะ ตรวจสอบทุกอย่างให้อย่างครบถ้วน เลือกกันเองว่าจะชอบชิ้นไหน รายการที่หนึ่งค่ะ แหวนชายตัวนี้มีลักษณะพิเศษตรงที่ว่านะคะเขามีการฝังจมฝังเหยียบนะคะ ตัวเพชรที่เป็น Princess Cut เห็นไหมคะว่าเพชรที่ฝังอยู่ในเบ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าตีกรอบหลอกเป็นสี่เหลี่ยมนะ ตัวเพชรเองเนี่ยเขาเป็น cutting ของ Princess Cut นะคะ และแบบอย่างเท่เลย มีการทำสันของก้านแหวนนะขึ้นมาโผล่ขึ้นมาทำให้มันดูมีความเท่ไม่ซ้ำใคร แบบจะเป็นหน้าเรียบแบบนี้เลยนะคะ และเพชรก็สวยด้วย แหวนวงนี้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และน้ำหนักทองมากถึง เจ็ดจุดสอง กรัมค่ะ เพชรประกอบทั้งหมดมี ยี่สิบห้า เม็ดทั้งเม็ดกลมและตัว Princess Cut นะคะ ไซส์เฉลี่ยเลยจะมีตั้งแต่ สาม ตังครึ่งถึง สี่ ตัง และความขาวของเพชรอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ค่ะ ความสะอาดทุกเม็ดเป็น วี วี เอส ทั้งหมดเลย และความยาวหน้าแหวนนะคะ ความยาวก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้ง ไอรินวัดตั้งแต่ขอบบนจรดขอบล่างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน ไซส์แหวนวงนี้คือไซส์ ห้าสิบเจ็ด ครึ่ง ให้ดู side view นะคะว่าวงนี้คือเรียบแฟลตเลย เน้นเทคนิคการฝังและการจัดเรียงเพชร เน้นว่าใช้เพชร Princess Cut เนี่ย เวลาผู้แหวนชายมากับเพชร Princess Cut มันจะดูมีความเท่กว่าแหวนเม็ดกลมเนาะ พี่ๆสังเกตไหม หาค่อนข้างยากนะคะ Princess ไซส์ประมาณนี้ ไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบเจ็ด ครึ่งนะ เมื่อกี้เอลินแจ้งหรือยังว่าทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์ เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาท และส่งต่อในราคาเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งสวยทั้งถูกและทั้งชัวร์ค่ะ การันตีว่าถูกกว่าท้องตลาดต้องมีเกือบครึ่งนะคะ ทองเคลียร์เพชรเคลียร์หมดแล้วนะคะ อยู่ที่ชอบแบบหรือเปล่า งานประเภทนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นตามตู้ร้านเพชรทั่วไปนะคะ คาดว่าตัวเรือน setting จะเป็นการนำเข้าจากฮ่องกงหรือทางอิสราเอลอ่ะ พวก setting พวกนี้จะสวย อ่า โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อรายการที่สองเลยนะคะ รายการที่สองขอชวบมาเป็นแหวนชายที่เป็นสีทองอีกสักวงหนึ่งนะคะ รอบนี้ไอรินคัดแต่แหวนหน้าค่อนข้างกว้างมา จะสังเกตว่า start up ก็มีไซส์กว้างที่หนึ่งเซนแล้วไม่เหมือนกับรอบที่ผ่านมาที่อาจจะมี เจ็ด มิลบ้าง แปด มิลบ้าง รอบนี้สตาร์ทที่หนึ่งเซนแล้วก็ใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ค่ะเราไต่ไซส์ของเพชรขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โดยมาดูที่แหวนชายวงนี้ ส่วนตัวไอรินมองว่าเพชรแหวนวงนี้ค่อนข้างที่จะเนียบเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆลองดูในกล้องกันเองว่าเป็นอย่างที่ไอรินพูดหรือเปล่านะ เป็นเม็ดกลมค่ะ หลายๆท่านจะชอบบอกว่า เฮ้ยซื้อเพชรฉันชอบเม็ดกลมเพราะว่า filing มันดีแน่นอนเราไม่เถียงเม็ดกลม filing ดีแต่ว่าถ้า shape แฟนซีมันจะได้ในเรื่องของความเท่และกลิ่นอายความมีสไตล์ที่มันไม่เหมือนใครสีแดงๆพวกนี้นะคะที่พี่เห็นอยู่ตามก้านแหวนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ขัดล้างให้ก่อนถึงมือพี่ๆนะคะพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยานะคะออกไซด์เขาเรียกออกไซด์กับอากาศน้ำประสานทองอ่ะมันจะขึ้นมาจากผิวทองเวลาแหวนที่ถูกเก็บไว้ในตู้หรือเก็บในอะไรนานๆนะคะมันจะเกิดประมาณนี้ขึ้นวิธีการทำความสะอาดต้องมาใช้หม้อต้มนะคะเครื่องทำความสะอาดแบบร้อนหรือบางท่านเอายางลบดินสอลบเองก็ออกนะคะอาจจะไม่เกลี้ยงเท่าใช้หม้อต้มเห็นไหมคะ filing เพชรค่อนข้างดีเลยระยิบระยับค่ะเทคนิคการฝังค่ะเป็นการฝังจมแต่ว่าที่น่าสนใจคือว่าตัวที่เป็นหนามเตยเขาใช้หนามเตยร่วมแล้วทำเตยเป็นรูปข้าวหลามตัดอย่างเท่ค่ะดูไปดูมาเหมือนตารางหมากฮอสเลยนะคะแหวนวงนี้เปอร์เซ็นต์ทองคือ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง สิบจุดหกห้า กรัมค่ะก้านแหวนค่อนข้างกว้างแล้วก็ตัดลายแบบนี้เลยดึงสันขึ้นมาเหมือนสามก้านแยกและตรงกลางเป็นพื้นทองธรรมดาเพชรรวมมีด้วยกัน ยี่สิบห้า เม็ดค่ะน้ำหนักเพชรตีกดๆไว้ที่หนึ่งกะรัตสิบห้า สตางค์และไซส์ของเพชรที่ฝังอยู่ในช่วงหน้าแหวนเนี่ย start up ที่ไซส์สามตังครึ่งใหญ่สุดไปอยู่ที่ห้าตังครึ่งค่ะคุณภาพเพชรอยู่ที่น้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส สวยความยาวและกว้างของแหวนวงนี้นะคะในกรอบสี่เหลี่ยมกว้างยาวเท่ากันคือ หนึ่งจุดสาม เซนคูณด้วย หนึ่งจุดสาม เซนไซส์แหวนอยู่ที่ไซส์ห้าสิบเก้าค่ะเราเพิ่มลดไซส์ให้ฟรีสามเบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละแปดร้อยบาทนะคะส่งต่อราคาพิเศษเลยชิ้นนี้ส่งต่อราคาที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะราคาถือว่าแทบจะทุกชิ้นนะคะไอรินการันตีว่าถูกกว่าท้องตลาดเยอะมากพี่ๆลองลองไปมองหาเอาเองเถอะนะคะบางท่านเนี่ยไม่ต้องหาก็รู้อยู่แล้วนะคะซื้อกันบ่อยๆจะทราบราคาดีเราขายกันที่คุณภาพทองสูงนะคะแล้วคุณภาพเพชรเราพูดกันตามตรงต่อเนื่องกันรายการที่สามนะคะขอสลับมาเป็นตัวเรือนทองขาวบ้างพี่ๆที่ตามหาทองขาวจะได้รู้สึกว่าอืมมันมีอะไรที่ฉันตามหาอยู่บ้างความชอบไม่เหมือนกันจริงๆนะบางคนชอบทองบางคนชอบทองขาวทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรที่สวยกว่ากันไม่มีอะไรที่ดีกว่ากันมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ล้วนๆความชอบล้วนๆเลยค่ะใครชอบสีไหนใช้ตัวนั้นเลยนะคะอ่าทีนี้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเป็นแหวนตัวเรือนทองขาวฝังเพชรเม็ดใหญ่สี่เม็ดตรงกลางแบบตัวนี้ก็เป็นแบบที่หลายๆท่านนะคะชอบด้วยความที่ว่ามีเม็ดใหญ่สี่เม็ดแล้วก็ใช้เม็ดเล็กประดับบ่าข้างแหวนวงนี้ข้อพิเศษอยู่ที่ขอบบนและขอบล่างมีการทำให้มันมี slope ต่ำลงมากับหน้าแหวนพอเวลาใช้งานแล้วมันจะดูมีเสน่ห์นิดนึงลักษณะงานพวกนี้ค่ะจะต้องทำเป็น custom made ไม่ค่อยมีตัวเรือนสำเร็จรูปวางขายสักเท่าไหร่เชื่อว่าเจ้าของเดิมสั่งผลิตไว้อย่างดีเลยเปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้คือ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรฐานของทองขาว สิบแปด เค นะคะน้ำหนักทอง แปด จุดห้าเก้า กรัม เพชรประดับทั้งหมดมีด้วยกัน ยี่สิบหก เม็ด แบ่งเป็นเม็ดยอด สี่ เม็ด และเม็ดประดับเม็ดเล็กๆอีก ยี่สิบสอง เม็ดนะคะ โดยเม็ดยอดทั้ง สี่ เม็ดเนี้ยเราแกะชั่งนะเรียบร้อยแล้ว มีน้ำหนักมากถึง หกสิบห้า สตางค์ในช่วง สี่ เม็ดนี้นะคะ ฉะนั้นที่เหลือค่ะ ขอบต่างๆที่ฝังล็อกไว้ ขอบล่างขอบบนแล้วก็ตัวด้านข้าง ไซส์เพชรจะอยู่ตั้งแต่ สาม ตังค์ถึง เจ็ด ตังเลย เม็ดใหญ่สุดก็อยู่ตรงช่วงนี้ เจ็ด ตังนะคะ และขอบที่เล็กที่สุดก็ประมาณ สาม ตัง ส่วนหน้าแหวนเพชรเม็ดใหญ่ตรงนี้ที่เราแกะชั่งได้ หกสิบห้า สตางค์เฉลี่ยเม็ดละ สิบหกถึงสิบหก ตังครึ่ง ถือว่าไซส์ใหญ่มาก คุณภาพความขาวและความสะอาดตามนี้เลยนะคะ เม็ดยอดทั้ง สี่ เม็ด ความขาวและความสะอาดอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด เป็น วี เอส สวยๆ จนถึง วี วี เอส ส่วนเม็ดเล็กที่ประดับอยู่ทั้งหมดจะเป็นน้ำ เก้าสิบแปด ค่ะ ความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส สวย หน้าแหวน เส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซน และไซส์แหวนวงนี้คือไซส์ ห้าสิบสี่ ครึ่ง วงนี้นอกจากพี่ๆผู้ชายจะใช้ได้แล้วนะคะ สาวๆหล่อก็ใช้ได้ หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่มีหัวใจรักความเท่แบบแนวแมนๆหน่อยก็ใช้ได้ เนี่ยเพราะมันมีดีไซน์ที่มันเก๋มากๆนะคะ แหวนไซส์ ห้าสิบสี่ ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ให้ดู side view จะยกชูด้านหน้าและขอบบนล่างจะกดต่ำลงมา ส่งต่อราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ การันตีว่าถูกกว่าท้องตลาดอย่างน้อยต้องมี สี่หมื่น นะ มั่นใจมากๆเลยนะคะ แหวนลักษณะนี้อ่ะฝากพี่ๆดูนะคะไอรินใส่นอกกล้องให้ดูนิดนึง ไซส์แหวนตรงนี้พอที่จะสวมให้ดูได้ อ่า ระยิบระยับแค่ไหน ไฟแสบตามากค่ะเพชรวงนี้ <laughs> สวยงามเลยอ่ะทีนี้เรามาดูรายการที่สี่ค่ะ ขอมาเป็นแหวนทองขาวแต่มีความเท่สุดๆนะเท่ขึ้นไปอีกสำหรับวงนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบงานดีไซน์ มีความเป็นแฟชั่น แล้วก็สายบูติกหน่อยๆนะคะวงนี้เก๋มากนะเนี่ยหมุนให้ดูรอบทิศทางเลยค่ะ เทคนิคการฝังก็ดีค่ะ เป็นเทคนิคส่องกล้องไมโครสโคปฝังค่ะ เพชรขาวมาก สำหรับแหวนวงนี้นะคะ มีการทำให้ดูมีมิติ ตรงที่ว่าหน้าแหวนเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม แล้วฝังเรียบตัดมุมบ่าข้างลงมาเป็นก้อนทองจีนอีกแล้วเห็นไหมคะ ทองแท่งจีน แล้วมีการฝังหุ้มเม็ดใหญ่ สองด้าน เช่นนี้ เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้นะคะ เป็นทองขาวเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะหย่อน สิบแปด เค มาหน่อยเนาะ น้ำหนัก สิบสามจุดศูนย์สอง กรัมค่ะ เพชรรวม หกสิบแปด เม็ด น้ำหนักเพชรตีไว้กดๆอยู่ที่ สองกะรัตแปดสิบ สตางค์ ตัวเรือนร่องรอยการใช้งานแบบปกตินะคะ ไม่ยับเยิน เดี๋ยวถึงเวลาค่อยขัดชุบให้ใหม่ ไซส์เพชรโดยเฉลี่ยค่ะ เล็กที่สุดจะเป็น สอง ตังครึ่ง ใหญ่ที่สุดด้านหน้าจะอยู่ที่ ห้า ตังที่ฝังจมไว้ ความกว้างและยาวนะคะ ไม่วัดขอบสันที่เอียงนะ เอาแค่เส้นผ่าศูนย์กลางกรอบในนะคะ จะมีความยาวหน้าแหวนอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ส่วนกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนวงนี้มากับไซส์ ห้าสิบหกท้องแหวนหนาและกว้างมาก ไอรินทำไซส์ให้ฟรี สาม เบอร์นะคะ แล้วก็เพิ่มลดเลยนะ สาม เบอร์ เกินจากนี้พี่ๆต้องชำระเพิ่มเบอร์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่ต้องให้ชำระเพิ่มเบอร์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะท้องแหวนหนามาก ส่งต่อราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เพชรร่วมๆจะสามกะรัตแล้ว แล้วที่สำคัญคุณภาพเพชรขาวมากอยู่ในช่วงน้ำ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความสะอาดเป็น วี เอส สวยๆค่ะ อยู่นอกกล้องดูไฟลิ่งเวลาอยู่บนนิ้วเป็นยังไง วิบวับเลยเห็นไหมคะ วิบวับมากๆ ความยาวกว้างอยู่ที่ประมาณเซนครึ่งเนี่ย ถือว่าใหญ่ พี่ๆผู้ชายใช้ก็คือว่ามองว่ากำลังดีบางคนล้นก็มีนะ บางคนผู้ชายนิ้วเล็กก็อาจจะล้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูรายการที่ห้าค่ะ ขอมาดูแหวนทองขาวรายการสุดท้ายนะคะ และชิ้นนี้ก็คือจะพิเศษตรงที่ว่าเม็ดยอดมันใหญ่แล้วมีการฝังล้อมมา ฉะนั้นวงนี้เป็นแหวนเม็ดยอดครึ่งกะรัตแต่บริวารใหญ่ตาม และเป็นแหวนที่หลายๆคนตามหา เพราะว่าใส่แล้วดูป๋ามากทีเดียว แบบดีนะคะ แบบดีเลย ตัวเรือนเป็นทองขาวมาตรฐาน สิบแปด เค พัดตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเพชรระยิบระยับน่าดูเลยค่ะพี่ๆ เพชรรวมทั้งหมดมีด้วยกัน สิบห้า เม็ดค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งเป็นเม็ดยอดไซส์ครึ่งกะรัตและที่เหลือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านก้านแหวนหรือฝังหุ้มยักษ์ขอบไว้ ไซส์เฉลี่ยจะอยู่ที่ หก ตังครึ่งถึง เจ็ด ตัง filing ของเพชรวงนี้ถือว่าดีมากค่ะ ระยิบระยับเลย น้ำหนักเพชรรวมตีกดๆไว้อยู่ที่หนึ่งกะรัตสี่สิบเจ็ดสตางค์ค่ะ คุณภาพเพชรนะคะ เม็ดยอดน้ำ เก้าสิบเจ็ด ความสะอาดเป็น วี วี เอส ส่วนเม็ดประกอบอื่นๆที่แจ้งว่าไซส์ประมาณ หกถึงเจ็ด ตรังตรงนี้นะคะ จะเป็นคุณภาพน้ำ เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ความสะอาดเป็น วี วี เอส เส้นผ่าศูนย์กลางหน้าแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เซน ให้ดู side view นิดนึงค่ะ แหวนวงนี้เม็ดยอดครึ่งกะรัตจะเป็นการฝังหุ้มไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวกระทงกระแทก และบริวารที่ล้อมเพชรไว้ก็เป็นการหุ้มยักษ์ขอบเล่นระดับจากบนสุดไล่ลงมาชั้นกลาง แล้วก็มีชั้นฐานที่เป็นหน้าแหวนนะคะ บวกกับด้านสันขอบค่ะ ขอบบนและขอบล่างไล่ลดระดับลงมาอีก รวมถึงก้านแหวนที่มีลักษณะการฝังเพชรแบบฝังล็อกยกขอบขึ้นมานิดหนึ่ง อย่างเท่มองดูไม่มีอะไรนะ ดูเรียบๆใช้งานง่าย แต่รายละเอียด in detail มันเยอะมันถึงออกมาสวย perfect ขนาดนี้ค่ะ ไซส์แหวน หกสิบสอง เพิ่มลดไซส์ฟรี สาม เบอร์ เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย ค่ะ ส่งต่อราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ filing ดีการ polish ผิวเพชรหรือการขัดเงาเพชรก็ยิ่งดีเข้าไปกันใหญ่เลยค่ะ วงนี้พี่ๆน่าจะประหยัดไปประมาณ ห้าหก หมื่นบาทนะคะ ถ้าทำผลิตใหม่เนี่ยราคาต้องไม่ต่ำกว่าประมาณแสนไปปลายแล้วแหละนะคะ ทีนี้เรามาดูรายการรองสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เด็ดมาก คือในเรื่องของการเทคนิคการฝังเนี่ยต้องยกให้วงนี้เลยนะคะ พี่ๆดูเองเถอะไอรินไม่ต้องพูดเยอะเลยเนี่ยเห็นในกล้องแล้วก็จะรู้ว่ามันว้าวขนาดไหนนะคะ โดยภาษาจิวเวลรี่เราใช้นิยามแหวนลักษณะนี้ว่าเป็นการฝังแบบเหยียบหน้าหรือเป็นลักษณะการฝังแบบกระจก เทคนิคการฝังไม่ใช่แค่ยากอย่างเดียวนะคะ ฝีมือช่างฝังต้องเรียกว่าระดับเทพเลยแหละ เพราะว่าต้องถึงกับขั้นฝังไปได้และเจียระไนเพชรไปได้ด้วยในพร้อมๆกัน เพราะว่าเพชรทุกเม็ดที่ฝังอยู่เนี่ยค่ะ ลักษณะฝังเป็นกระจกแบบนี้ที่พี่ๆหลายๆท่านพูดกันนะคะ ไม่มีรอยต่อ ไม่มีหนามเตย ไม่มีทองไว้คั่นระหว่างเพชรเลย เพราะว่าเจียระไนใช้ขอบเพชรล็อกขอบเพชรไว้นะคะ เป็นเทคนิคการฝังที่เรียกว่าสูงสุดสำหรับฝีมือช่างฝังที่พึงจะกระทำได้นะ ตามนี้นะคะ มันถึงนะคะมีราคาสูงลิบลิ่วเลยในการลักษณะฝังเหยียบหน้าหรือไร้หนามแบบนี้นะคะ หลายๆท่านก็เข้าใจดีว่างานพวกนี้ต้องเป็นงาน custom made ไม่ค่อยมีใครที่จะทำมาผลิตวางขาย เพราะว่าผลิตวางขายปุ๊บเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็โอกาสเสี่ยงในการที่จะฝังแล้วเพชรเสียหายมีเยอะ แต่ถ้าฝังแล้วมันจะแน่นตึกเลยค่ะ แน่นมากๆ เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้คือ เจ็ดสิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ร่องรอยการใช้งานแบบถนอมมาก ปกติแหวนบางวงนะไอรินเจอแบบยับกว่านี้มากนะ ตัวนี้ถือว่าถนอม น้ำหนักทอง สิบสามจุดเก้าห้า กรัมค่ะ เพชรประกอบทั้งหมดมีด้วยกัน สามสิบแปด เม็ดทั้งขอบบนขอบล่างและลายตรงกลาง ซึ่งลายตรงกลางประดับด้วยเพชร Princess Cut ทั้งหมด สิบแปด เม็ด ไซส์เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม ตังกว่า และขอบบนและขอบล่างเป็นเพชรเม็ดกลมไซส์ สอง ตัง ทั้งหมดของตัวเรือนแหวนวงนี้ฝังเพชรน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ความสะอาดคือ วี วี เอส Very Very Small Inclusion นี่หมายความว่าส่องด้วยกล้องกำลังขยายไม่เกิน สิบห้า เอ็กซ์ คุณไม่สามารถตรวจจับเจอสิ่งเจือปนในเม็ดเพชรได้เลยนะคะ คือสะอาดมาก และความยาวของหน้าแหวนค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งตรงนี้อยู่ที่เซนครึ่ง ให้ดู side view นิดนึงนะคะ ว่าจะมีการยกหน้าตรงช่วง plate ตรงกลางที่เป็นฝัง Princess ไว้ ขอบบนล่างจะเล่นระดับต่ำลงมาสักนิดหนึ่ง ด้านข้างค่ะ บ่าก้านจะไม่ได้ฝังอะไร เป็นตัวเรือนทองเรียบๆเลย รุ่นนี้ไม่สามารถเพิ่มลดไซส์ได้เลยนะคะ ไอรินต้องขออนุญาตจริงๆว่าวงนี้ขอเนื้อคู่หนึ่งท่าน เนื้อคู่ต้องมีคนเดียวค่ะที่ใส่ไซส์ ห้า สิบเก้า ได้ หรือบางคนไซส์ ห้าสิบแปด ครึ่งอยากจะหลวมนิดหน่อยก็โอเคนะคะ ไปคำนวณเอาเองบางคนข้อใหญ่จะใส่ได้ หรือว่าจะคับไปยังไงไปคิดเอาเอง แต่ที่แน่ๆไม่สามารถเพิ่มลดไซส์ได้เลย เพราะว่าการฝังล็อกหน้าแบบนี้ถึงบอกไงว่าตามหน้าร้านไม่ค่อยมีเพราะว่ามันทำไซส์เพิ่มลดไม่ได้ทำออกมาปุ๊บมันต้องบังคับว่าต้องมีเนื้อคู่ของเขา ไม่งั้นมันจะเป็นเอ่อ make to over stock แล้วนะคะสต็อกมันก็จะล้นถ้ามันขายไม่ได้ แต่ว่าความสวยของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าทำออกมาขายแล้วลูกค้าใส่ได้จริง ใส่ได้พอดีเนี่ยรับประกันว่าหมดทุกร้านอะไม่ค่อยมีใครทำออกมาแล้วขายไม่ได้หรอก มันจะมีเนื้อคู่ของมันนะคะ ราคาส่งต่อที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างถูกเลยนะคะ น้ำหนักเพชรรวมเมื่อกี้แจ้งไปแล้วประมาณสองกะรัตห้าสิบห้าสตางค์นะ กับการฝังเหยียบหน้าขนาดนี้เรียกว่าราคาดีเลยไอรินการันตีท้าเช็คเลยค่ะว่าทั่วไปนะคะ แค่แหวนแถววงเดียวค่ะ แหวนแถวง่ายๆอะค่ะที่เป็นการเหยียบหน้านะคะ ก็ปากันไปแสนต้นแล้วนะคะ ไซส์อยู่ประมาณเนี้ยสิบหกยี่สิบ ตังค์วงเนี้ยราคาดีมาก หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อมาค่ะ รายการสุดท้ายก็คือจัดว่า grand ที่สุดในบรรดาเจ็ดชิ้นที่เอามา ให้ดูตามนี้ และวงนี้ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ดี เพราะหลายๆ ครั้งมีผู้หญิงมาออเดอร์ที่ร้านเรานะ เอาแหวนแถวแบบว่าจัดหนักเลยบางคนเล่นหนึ่งกะรัตสามแถวอย่างเงี้ย บางคนห้าสิบตังสามแถวเรียง แหวนวงนี้ไซส์เพชรนะคะ แจ้งเลยว่าต่อเม็ดอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบตังเลย โอ้โห เรียกว่า grand มากสาวเหลียวอ่ะนี่คือสายป่าจริงๆนะคะ หรือว่าสาวๆที่ชอบนี่คือคือชอบของใหญ่มากๆ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ มาดูวงสุดท้ายกันค่ะ และราคาดีด้วย เดี๋ยวฟังราคาแล้วใครทันก็ขอให้คนนั้นรับไปก่อนได้เลยนะคะ ใครเร็วใครได้นะคะ วงนี้ เรื่องความระยิบระยับของเพชรนี่ก็สุดตลิ่งเลยค่ะ วิบวับมากทุกเม็ดเนี่ยเป็น Heart and Arrow พี่ๆมองเห็นคันธนูหรือ Arrow ได้ตั้งแต่หน้าเพชรเลยนะคะ กล้องที่เราใช้เนี่ยกำลังขยายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะคะ จะเห็น Arrow แทบจะทุกเม็ดเลย ไม่ใช่แทบหรอกทุกเม็ดจริงๆค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้ของแหวนวงนี้คือ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง สิบหกจุดสี่สาม กรัม เพชรประดับ สิบห้า เม็ด น้ำหนัก หกกะรัตห้าสตางค์ ตกเฉลี่ยเม็ดละ สี่สิบ ตังค์ค่ะ และน้ำเพชรโดยมากนะคะ จะเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ด มี เก้าสิบหก ผสมอยู่บ้างแต่น้อย โดยรวมแล้วเป็น เก้าสิบเจ็ด ทั้งหมดเลยความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส ค่ะ วิบวับมาก เทคนิคการฝังเป็นการฝังล็อกง่ายๆเลยค่ะ ใช้เพชรชนเพชร เรื่องราวของแหวนวงนี้ไม่มีอะไรมากอยู่ที่ความใหญ่แล้วก็ filing ของเพชรบวกกับการเจียระไนที่สมบูรณ์แบบเรียกว่า perfect นะคะเป็น Heart and Arrow ความยาวของหน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลางขอบบนจรดขอบล่างจะอยู่ที่สองเซนพอดีเป๊ะเลยค่ะ และแหวนวงนี้ ขณะนี้ไซส์คือ ห้าสิบห้า ทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี สาม เบอร์ เกินจากนี้ชำระเพิ่มเบอร์ละ สองพัน บาทค่ะ สวยงามมากๆ ส่งต่อราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับประกันราคาเลยนะคะ ถ้าเจอเพชรคุณภาพเดียวกันตามท้องตลาดไม่มีถูกกว่าเราแล้ว เพราะว่าเอาง่ายๆ ในราคานี้พี่ๆตัดค่าทองไป สิบหกจุดสี่สาม กรัมนะ ตัดไปเลย สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น เนี่ยหายไป เหลือค่าเพชรเพียวๆ ตีกดๆว่า สี่แสน พี่ๆลองหารดูนะคะ ทั้งหมด สิบห้า เม็ด เฉลี่ยออกมาเม็ดละ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งปกติคุณภาพเพชรแบบนี้ เม็ดหนึ่งเราต้องซื้อกันอยู่ประมาณ สี่หมื่น กลางๆค่ะ ประหยัดไปเม็ดละประมาณ สองหมื่น ได้ไงอ่ะ ทำใหม่วงนี้ราคามหาศาลเลยนะคะแพงกว่านี้หลายแสน ฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆสำหรับพี่ที่กำลังมองหาแหวนแบบไซส์จัมโบ้ขนาดนี้ค่ะ เก็บได้เก็บเลยค่ะ ซื้อปุ๊บขายปั๊บได้กำไรทันทีค่ะ อ่ะ โอเค ใส่ให้ดูแบบนี้นะคะ ให้ดูไฟลิ่ง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ของสวยมันสวยด้วยตัวเอง ไม่ต้องโฆษณา วันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งเจ็ดรายการนะคะ ฝากพี่ๆติดตามตามช่องทางอื่นๆของไอรินด้วยนะคะ จะมีไลฟ์สดกันทุกวันพุธนะคะ ช่วงกลางวันกลางวัน แล้วก็ทุกวันเสาร์ในช่วงเย็นๆนะคะ ของทุกสัปดาห์เลย ถ้ามีการงดไลฟ์นะคะ เราจะมีการประกาศทางหน้าเพจ แต่ถ้าไม่มีภารกิจด่วนใดๆ หรือเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์สำคัญใดๆ เราจะไลฟ์กันทุกวันพุธและวันเสาร์ไม่มีวันหยุด ส่วนช่องทางทาง YouTube ค่ะ ฝากพี่ๆติดตามกด subscribe ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ข่าวสารดีๆ และเรื่องราวของสินค้าหลุดจำนำล็อตใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านและลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ